NT ยืนหนึ่งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านการสื่อสารของไทย และยังคงยืนหนึ่งร่วมออกร้านในงานกาชาดเป็นประจำทุกปี โดยในปี 2566 กาชาดเฉลิมฉลองครบ 100 ปี เชิญชวนคนไทยออกมารื่นรมสุขฤดีณที่แห่งการให้ วันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้ 11 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ร่วมออกร้านในงานกาชาดภายใต้แนวคิด รื่นรมสุขฤดีสู่วิถีไทยที่ยั่งยืน พร้อมเข้าเฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาสภากาชาดไทย โดย NT ได้เนรมิตพื้นที่ให้เป็นอาคารย้อนยุค สร้างบรรยากาศนึกถึงวันวานในช่วงรัชกาลที่ 5 ตกแต่งภายนอกด้วยวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายในอาคารเป็นสไตล์วินเทจ ผสมผสานความร่วมสมัยในยุคดิจิทัล พื้นที่ด้านในแบ่งเป็นโซนต่างๆ อย่างลงตัว 1. โซน NT กับการให้สังคม ชุมชน สาธารณกุศล นิทรรศการเพาะพันธุ์ดี NT Youth Club รวมทั้งโครงการเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ NT ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง 2. โซน NT Technology Gen to Gen วิวัฒนาการสื่อสารตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 3. โซน NT The Development พร้อมให้บริการสอบถามข้อมูลจำหน่ายสินค้าและบริการของ NT 4. โซนกิจกรรมร่วมสนุก คว้าปั๊บรับโชค ชิงรางวัลสุดปัง 5. โซนถ่ายภาพกับน้องคอนเน็ก ตู้โทรศัพท์สาธารณะจำลอง และเครื่องโทรศัพท์ที่เคยให้บริการในอดีต ชวนอเจ้าทั้งหลาย นุ่งโจง ห่มไทย มาเที่ยวงานวันกาชาด 100 ปี อย่าลืมมาพบกันที่บูธ NT เลขที่ 6.12 เข้าประตู1เดินตรงมานิดเดียว มาเถอะหนาอเจ้า เราอยากเจอ
บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน